นี่คือพื้นที่ก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองในเขตอำเภอเมืองราชบุรี ซึ่งก่อสร้างคู่ขนานกับสะพานจุฬาลงกรณ์และสะพานธนรัตน์ นอกจากจะมีความสำคัญต่อการคมนาคมขนส่งแล้ว เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คือจุดเด่นที่จะดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่ สำหรับสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลอง เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมชุมพร ระยะทาง 421 กิโลเมตร รถไฟทางคู่สายนี้มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของวิวทิวทัศน์ สถาปัตยกรรม และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะโครงการช่วงนครปฐมหนองปลาไหลที่มีจุดก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี ย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2488 กองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกเพื่อใช้ไทยเป็นทางผ่านเข้ายึดพม่า ในขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทิ้งระเบิดเพื่อตัดเส้นทางกองทัพญี่ปุ่น โดยหนึ่งในจุดหมายคือสะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์ เมื่อสะพานถูกระเบิดเสียหาย กองทัพญี่ปุ่นจึงสร้างทางรถไฟใหม่ โดยใช้ไม้ซุงมาทำตอม่อชั่วคราว ส่วนพื้นและราวสะพานใช้ไม้สัก หลังการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย ญี่ปุ่นจึงนำหัวรถจักรของรถไฟไทยมาลองวิ่งทดสอบ ปรากฏว่าตอม่อชั่วคราวไม่สามารถทานน้ำหนักได้ สะพานรถไฟที่สร้างด้วยไม้จึงหัก ส่งผลให้หัวรถจักรจมลงสู่แม่น้ำใต้สะพานจุฬาลงกรณ์ ส่วนระเบิดที่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้นำมาทิ้งเพื่อระเบิดสะพานรถไฟจุฬาลงกรณ์ก็ยังคงหลงเหลือใกล้เคียงกับหัวรถจักร ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จากเหตุผลดังกล่าวเมื่อมีโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้แก้แบบการก่อสร้างจากเดิมที่ต้องมีเสาตอม่อในแม่น้ำเปลี่ยนมาใช้รูปแบบสะพานคานขึงสำหรับสะพานรถไฟแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสะพานคานขึงเป็นรูปแบบสะพานที่มีการใช้เคเบิลในการรองรับน้ำหนักของคานเข้ากับเสาหลัก ด้วยเทคนิคทางวิศวกรรมนี้จะทำให้ลดจำนวนตอม่อที่รองรับน้ำหนักลงได้ แก้ปัญหาข้อจำกัดของสะพานรูปแบบเดิมที่จะใช้ตอม่อจำนวนมาก ซึ่งการก่อสร้างอาจจะไปกระตุ้นให้ระเบิดในแม่น้ำทำงาน สำหรับรูปแบบสะพานขึงจะต่างจากสะพานแขวนที่เราคุ้นชื่อ แม้มองผ่านจะคล้ายๆกัน โดยสะพานแขวนเคเบิลจะไม่ถูกขึงเข้ากับเสาหลักโดยตรง แต่จะถูกร้อยผ่านเคเบิลที่ขึงระหว่างเสาหลัก ส่วนสะพานขึงเคเบิลจะถูกร้อยเข้ากับเสาหลักโดยตรง ซึ่งสะพานขึงที่เราคุ้นตาได้แก่สะพานพระราม 8 และสะพานพระราม 9 เป็นต้น สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้มีความยาวรวม 340 เมตร ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองมีความยาว 160 เมตร กำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการตลอดสายทางจากนครปฐมถึงชุมพรในปี 2566 นอกจากประโยชน์ด้านการคมนาคมขนส่งแล้ว รถไฟทางคู่สายนี้นับเป็นส่วนหนึ่งในการย้อนรอยทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ จากจังหวัดราชบุรี เชื่อมต่อไปยังจังหวัดกาญจนบุรี และสะพานรถไฟแห่งนี้จะเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวชม พร้อมศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะทำให้จังหวัดราชบุรีกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติต่อไป